วัสดีครับ FC ช่องลุงนายนำโชคทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็โค้งสุดท้ายแล้วนะครับ มีเวลามานำเสนอตัวเลขให้กับ FC นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ เลขที่ออกก็352นะครับ02นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ก็ หลุดไปอีกนะครับ เราจะมาดูตามดูงวดต่อไปนะครับ ก่อนจะมาตามงวดต่อไปนะครับ ก็มาดูย้อน หลังอีกสัก หน่อยนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ1 มิถุนายนนะครับ เลขที่ออกนะครับ3นะครับ52นะครับ20นะครับ ก็จะให้ท่านมาดูที่นะครับเลข ชุดของเรานะครับ ซึ่ง จับ10หน่วยไม่ถูกแต่นะครับหลัก10บนล่างก็เข้ามานะครับ แต่ เลขนี้ก็เข้ามาทั้งหมด2ตัวนะครับ มาดูย้อนไปอีก นะครับจะงวด16นะครับ16พฤษภานะครับ หลัก10 019นะครับ หลักหน่วย48นะครับ เลขที่ออก09นะครับ ก็มา0กับ9ที่หลัก10นะครับ เลข0ก็เข้าที่หลัก10ก็ถูกไปนะครับ ทีนี้เราก็มาดูย้อนหลังไปที่2พฤษภานะครับ หลัก10นะครับ หลักหน่วยอันนี้ก็เข้าไปตรงๆนะครับ06ตรงๆนะครับท่านก็จะเห็นว่า ถ้าจับคู่ไม่ถูกเลข หลักอยู่ในชุดนี้นะครับ ก็จะมีครบ ทั้ง2ตัวนะครับ <coughs> ต่อไปนะครับเราก็จะมาตามดูตัวเลขนะครับของ วันที่16นะครับ16มิถุนายนนะครับว่าจะ <coughs> มีเลขอะไรน่าสนใจ นะครับ ให้กับ FC นะครับ16นะครับวันที่16 16นะครับ มิยอนะครับ68นะครับ ให้เลขเด่นนะครับ ให้เลขเด่นที่2นะครับ4แล้วก็5นะครับ เราจะให้เป็นเลข5จะให้เป็นเลขรองนะครับ ให้เลข5เป็นเลขรองนะครับ ส่วนเลข <coughs> หลัก10นะครับ หลัก10หลัก10ของเรานะครับหลัก10ของเราเอาเดี๋ยวสักครู่นะครับแป๊บนึงนะ หลัก10ของเรานะครับ บนล่างนะครับ <coughs> ก็คือ3 4 5นะครับ หลักหน่วยนะครับ บนล่างนะครับ128นะครับงวดนี้นะครับ <coughs> ก็ได้เลข3ตัวนะครับ ก็จะเป็นเลข6ตัวนะครับแต่ งวดที่ผ่านมาเราจะได้5ตัวนะครับ5ตัวนะครับ วันที่1มิถุนายนนะครับมิถุนามา6ตัวเหมือนกันนะครับแต่หลักหน่วยเราจะเหลือ2ตัวแต่อันนี้ จะเป็น3ตัวนะครับแล้วก็มาดูมาตามกันต่อนะครับมาจับคู่นะครับจะจับคู่นะครับจะใช้เลข3 4 5มาจับนะครับ <coughs> เลขเด่นที่เลข2นะครับ ก็จะได้นะครับ3 2นะครับ5 2นะครับ เลข4นะครับ ก็จะได้4 1นะครับ4 8นะครับ ส่วนเลขรองตัว5นะครับ ลองนะครับ ลองตัวเลข5นะครับ ก็จะจับก็จะได้ 5 1นะครับ 5 8นะครับ ก็จะเน้นให้สัก สองหางนะครับ เพราะเลขประจำวันเลขออกวันจันทร์นะครับก็จะติดที่2 3 4นะครับก็จะติดเพียง4นะครับเพราะ3 3 2วันนี้เป็นเลขไม่น่าลงทุนนะครับ ก็ หวังว่าจะโชคดีนะครับ ลุงนายนำโชคนะครับ ก็ คลิปนี้นะครับก็ ขอ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องลุงนายนำโชค นะครับ ก็สวัสดีครับ FC ทุกๆท่านครับสวัสดีครับ